ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักครับ ตอนนี้อยู่ อำเภอลำปลายมาศครับ จังหวัดบุรีรัมย์ ครับตอนนี้หน้าประตูเปิดแล้วนะครับ น่าจะเป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับ พี่น้องได้เห็นบุญ อยู่ในวัด ออกมาซื้อบัตรซื้อตั๋วมันย่างคึกคักเลยครับ นี่คือบรรยากาศ หน้างานตอนนี้ครับพี่น้องครับ
กิโลครับเนี่ย
วัดชัยมงคล วัดชัยมงคล น่าจะเป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับ เอามาเดี๋ยวขออนุญาตไปเอา กระเป๋าสัญญาก่อนนะครับเพราะว่าเจ้าภาพเพิ่น เดินทางมาเฮ็ดสัญญาวันที่ 18 ครับเดือนหน้า อำเภอหนองบุญมาก
สุขภาพใจเนี่ยเขาก็เหมือนในงานของเราได้เลย อาจจะได้พัดลมก็ได้เพราะว่าคุณรักษาสุขภาพ
หญิงกับมาฮอดแล้วครับ เวทีกำลังเช็ค sound ครับพอดีทีมงาน วันนี้สวดมนต์ไหว้พระนะครับโอ้โห พี่น้องหลายแห่งครับ กำลังซื้อบัตรซื้อตั๋วเขาคิดว่ามื้อนี้วิกแตกคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ วิกแตกเหมือนเดิม บรรยากาศ หน้าประตูทางเข้า นะครับ นี่ครับ กำลัง check sound นะครับ บรรยากาศร้านค้า ข้างในก็มาปูสาดตะเวนแล้วครับ พี่น้องมาปูสาดไว้ตะเวนแล้วครับ แต่เวทีบ่ทันได้ตั้งเนาะ สวัสดีครับแม่พวง
สวัสดีค่ะ
ตั้งไหนที่ยังอ่ะ นี่นะคือกวักมือไวๆ
เอาลูกโป่งเอาหยังยาย
แนวเล่นดีกว่าลูกโป่งก็มี
อีหยังอ่ะ
อยู่นำพ่อมึงหั่นเด้
อีหยังล่ะ
หน่วย
อีหยัง
สองหน่วยนั่นแหล้ว
สองหน่วย อีหยังเนาะ สองหน่วย
มึงเล่นไปเปียง มึงก็เมี่ยงไปเปียง
โอ้ย เห็นแต่อีพ่อถือถุง ถุงหยังวะนี่วะตา
ถุงอีหยังบาด
ก็บ่ฮู้แล้ว อีพ่อชอบใส่แม่ ใส่แล้วก็เอามาให้ลูกเป่าน้ำเล่นแหม
โอ้ย อันนั้นพ่อมึงพ่อประจำมันล่ะ แม่นแท้ไปเข้าเซเว่น
เอ๊ะ เซเว่นหยัง
กูยังสูนเลย อันซุมผู้สาวเซเว่นเลย
แม่นเตี้ย
ถามพ่อมึง
อีพ่อนั่นมักใส่ข่อย
แกงหน่อไม้มาสิ
ซ่อมยามแลงๆ ให้ข่อยไปซื้อนกหวีดเซเว่นแน่
เออ เอา จะได้จะมาถามพ่อมึงวันนี้ไปเซเว่น
อ้าว อีพ่อน่ะใส่ข่อยดูดู เกือบทุกมื้อ พอข่อยกลับมาข่อยก็เป่านกหวีดมา เพิ่นแล่นออกจากห้องมา ปาโตยพุ่นแล้ว
ใส่ถุงไหมคะมันว่า กูสิตบเจ้าบาทดิ
<laughs> พนักงานเซเว่นน่ะ
เออ ถามพ่อมึงแหม
เนี่ย อีพ่อข่อยเพิ่นว่าจั่งใดบัดนี้
ว่าบ่ใช่พะนะ
เอ้า คือจังบ่ใช่
ไม่ กูสิตบแบ้หูแล้ว
เอ้า ไปตบแบ้หูพนักงานเซเว่น อีพ่อข่อยบ่มักเอาถุงเด้
เอาไปซื้อแนวหนึ่ง
ซื้อหยัง
โอ้ หันเป็นตลก
อายุ สิให้จะซื้อแต่มอเตอร์ไซค์
คือจังว่า
เอามันว่าอยู่นั่นเด้
ว่า
เวฟไหมคะมันว่า
เอ้า พนักงานเซเว่นติ
เออ กูไปซื้อน้ำ กูบ่ได้ไปซื้อมอเตอร์ไซค์ จังได๋จะถามว่าเวฟไหมคะ
เอาเบิดทางไปไว้เฮา เบิดทางไปไว้ เสียงมา เบิดทางไปเลย บัดนี้พนักงานเซเว่นถามว่าเวฟไหมคะ
โอ้ย ไปก่อนหรอก เจ้าภาพถ่าเซ็นสัญญา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเฮ็ดสัญญาบ่พ่อ
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว
วันที่เท่าไหร่ก่อน 18
18 พฤษภา
18 พฤษภา ครับ วันเสาร์พอดี
วันเสาร์พอดี
อยู่อำเภอหนองบุญมาก เห็นบ่
ครับ
จังหวัดมันขึ้นโคราชนี่เนาะ
โคราช โคราช
จังหวัดนครราชสีมาครับ นี่ครับ เจ้าภาพวันที่ 18 นะครับ ประสานโดยพ่ออิชิตะครับ พ่อฮักอุ๋งอิ๋งได้ประสานมานะครับ เป็นมื้อว่างพอดี มื้อเดินทาง
ครับ
เล่นได้คือบุรีรัมย์หรือโคราชครับ
ครับ มันระยะทางว่า
บ่ไกลกัน
บ่ไกลกัน
นะครับ งานหยังครับ เป็นงานหยัง
ก็เป็นสมทบทุน
สมทบทุน
ครับ เพื่อถวายหลวงปู่สุข ยโสธโร นำไปซื้อเตียงผู้ป่วย
ครับ ครับ
มอบให้
ผู้ใดซื้อบัตรเข้ามาเบิ่งก็สิได้บุญนำกันครับพี่น้องครับ
ได้บุญนำกันครับ หลวงปู่ก็จะ
งานเป็น
นำไปบริจาคต่ออีก
แม่นครับ
ซื้อเตียง ซื้อหยังอีก
สมทบทุนซื้อเตียงผู้ป่วยครับ
ครับ
ของหลวงปู่สุข อำเภอหนองบุญมาก วันที่ 18 พฤษภาคม 2567 จะถึงนี้นะครับ เดือนหน้าครับ มื้อนี้เดือนนี้เดือนเมษานะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ ไปเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าแล้วว่าหั่นนี่ โอ้ คนหลายแฮงครับ